Se silti että jos mä haen hiukan kauas.
ดูซิกระต่ายมันไปทางไหน เอโนมาดูกระต่าย อันนี้รอยเท้าอะไรลูก อันนี้รอยอะไรนี่ ไม่พูดไม่จา หาทาง อ๋อกระต่ายมันเลี้ยว มันมาโค้งเลี้ยวตรงนี้แล้วมันก็จะไปไหน มันจะไปหาที่เทผักอาหารมันเอง โอ้โห ก่อนจะดูโอ้ ไปทางนั้น ตามหาบ้านกระต่ายกัน อืม มาจากทางไหนแต่ทำไมเท้าฉันมันใหญ่กว่ากระต่ายวะ เอโนมาช่วยแม่ตามหากระต่ายหน่อยสิลูก มิสปูปู เนาะ